ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร ในเฟรมภาพเฟรมของท่านผู้ชมจะเห็นหนามมันโผล่มานิดๆนั่นนะเห็นนิดๆนะเห็นไหมฮะมันทำให้มีความรู้สึกว่าไม่อยากทำรายการต่อแล้ว
นิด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 
<laughs> อย่าไปยุ่งกับไอ้หนามเนี่ยครับวันนี้เป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนโดยตรงอย่างแน่นอนนะฮะครัวคุณต๋อยของเราในวันนี้มันเกิดจาก คนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยของอ่ะถ้าเรามีสวนทุเรียนแล้วทุเรียนมัน บางทีมันไม่ใช่ว่าขายได้ดีทุกปีแล้วทุเรียนบางทีมันออกมามันล้นตลาดราคาไม่เอ๊ะเรามาทำอย่างอื่นไหมเราก็ทำทุเรียนกวน
ครับ
ทำทุเรียนกวนแล้วก็ทำเอ๊ะมันจะไปเกินทุเรียนกวนได้หรือเปล่าเจ้านี้คิดบอกว่าได้ยังไงก็ทำข้าวแตนทุเรียนเฮ้ย ข้าวแตนทุเรียนเนี่ยนะใช่สิเราก็หาทางสิเขาคิดได้จริงนะผู้ชมลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นผู้หญิงคนนี้ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟเป็นลูกของ
ครับ
หมูฝอยบางลำพูนะ
ใช่ครับ
หมูฝอยบางลำพูมาออกรายการแล้วเดี๋ยวถามลูกเขาดีกว่าลูกเขาจะรู้ดีกว่าเราเยอะ
ครับ
จริงๆแล้วก็เลยพอไปคิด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 ออกมาท่านผู้ชมมันแตกต่างจริงมันเป็นอะไรใหม่ๆที่ออกมาให้เห็นตรงนี้เลย
ใช่ครับ
วันนี้เขาจะมาสอนเราทำข้าวแตนทุเรียน
ครับ
ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยผมเพียงอยากจะพูดว่าเขามีทุเรียนเขาเลยทำข้าวแตนทุเรียนหนึ่งข้าวได้ใช้ไหม
ได้ใช้
สองได้ใช้ทุเรียนของเขาไหม
ได้ใช้ครับ
ใช่
แล้วท่านมีอะไรอ่ะ
เออ ใช่
มันเป็นวิธีคิดนะท่านผู้ชมไม่ใช่เราดูเสร็จเห็นเขาทำข้าวแตนทุเรียนเราก็ไม่มีทุเรียนแต่ดิ้นรนหาทุเรียนมาทำข้าวแตนทุเรียน
เพราะเขาไม่จำเป็นยังไงก็ได้
มันก็ไม่น่าจะถูกต้องนะฮะ
มีอะไรควรทำแบบนั้นให้เกิดประโยชน์
มันมีอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับเราได้หรือเปล่าแต่เจ้านี้เขามีสวนทุเรียนเขาเองเขาเลยทำข้าวแตนทุเรียนขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณลภัส
ครับ ระดา
ลดาสิริมหาจากร้านระดาระยองครับ
จ๊อบครับสวัสดีครับ
คุณจอมสวัสดีครับ
อุ้ยอะไรติดมือมา
นี่เลยค่ะ ต้นกำเนิดอันนี้เลยของคุณแม่ค่ะปุณิกาค่ะ
ทางนี้ทางนี้ วันนี้ นี่อะไร
ปุณิกาข้าวแช่หมูฝอยค่ะออก
หมูฝอยหมูฝอย
ออกรายการเรากี่ปี
3 ปีซ้อนค่ะ 57 58 59หมูฝอยขนมจุ๋ยกล้วยขนมถ้วยใบเตยค่ะ
3 ปีซ้อน
อร่อยมาก
เนี่ย
ครับเดี๋ยวผมเอาไปเก็บ
มันเป็นร้านแรกๆอะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ร้านแรกๆเพราะที่เขาพูดปีเห็นไหม57 58 59มันเป็นร้านแรกๆที่เราไปเจอแล้วเราก็คิดบางลำพูมันต้องมีอะไรอร่อยเราก็ไปเจอว่าอย่างนี้แต่ต่อมาพอมาจนถึงตอนนี้57
ใช่
58 59ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ปีนี้มันปี68เห็นป่ะ
ครับ
มันเป็น10 ปีนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเห็นไหมว่าเราเจริญเติบโตขึ้นขนาดไหนแล้วพวกเขาเนี่ยลูกสาว
ครับ
ลูกสาว จริงๆเป็นข้าราชการนะ
ใช่ค่ะ
ไปโดนผู้ชายตบ
เฮ้ยไม่ใช่ครับผมเขาตกหลุมรักกัน
ป้าโดนตบไประยอง
อ๋อ
โดนผู้ชายตบไประยองผู้ชายนี่เป็นเจ้าของสวนเจ้าของ
ใช่ค่ะสวนทุเรียนที่ระยอง
ครับซึ่งมีอยู่ประมาณ
12 ไร่ค่ะ
12 ไร่นั่งอยู่นั่นนะครับนั่นนะฮะสวัสดีเลยลูกสวัสดีกับกล้องด้วยทุกคนเลยครับสวัสดีหน่อย
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นตัวแม่
ใช่ค่ะ
ซึ่งบอกว่าดีใจมากที่ลูกออกจากการเป็นข้าราชการแล้วไปอยู่กับเขาเพราะเขามีสวนทุเรียน
<laughs>
ดีใจตลกนะดีใจว่าเขามีตัวเองก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่เขารักกัน
ครับ
นั่นลูกคนแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกสาวคนแรกค่ะ
ลูกสาวคนแรกของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
แต่สามีเขาอะขยันขันแข็ง
ครับ
แต่วิธีคิดก็คิดอย่างผู้ชาย
ใช่ค่ะ
มันจะมาสู้คิดแบบแม่ค้าอย่างนี้ได้ไง
ใช่ค่ะ คุณแม่เราเป็นแม่ค้าคุณแม่เราบอกว่า
เออ
เอ้ย เรามีสวนทุเรียนนะแล้วก็ทุเรียนในสวนเราเนี่ย
เออ
ไอ้ที่ลูกที่หล่น
เออ
สุกงอมเราเอาไปทำอะไรดีและไอ้ลูกที่ใหญ่เกินไปที่ไม่ได้ที่ตลาดไม่ได้ต้องการลูกที่6โล7โล
เออ เออ
อ๋อ
เราจะไปไหน
อืม
ทอดสิ เอาทุเรียนที่สุกกวนสิ
อืม
กวนแล้วทอดแล้วทำอะไรดีล่ะแม่
อืม
แม่เขาก็คิดทำอะไรที่มันเก็บได้แล้วก็คือแบบสามารถ
อืม
อยู่ได้นานขึ้น
ทำแล้วก็อยู่ได้นานขึ้นใช่ค่ะ
แหวกแนวด้วย
แหวกแนวด้วยแล้วก็ยังไม่มีใครทำก็เลยออกมาเป็นข้าวแต๋นทุเรียนค่ะ
ไม่มีฮะ ไม่มีจริงๆนะท่านผู้ชมนี่เป็นเจ้าแรกที่ทำนะข้าวแตนทุเรียนเพราะฉะนั้นผมถึงบอกเลยว่าเขาทำข้าวแตนทุเรียนเพราะเขามีทุเรียนแล้วท่านมีอะไรอ่ะสมมติเฉยๆว่าท่านมีมะม่วงเต็มไปหมดเลยท่านก็ไปทำมะม่วงกวนทำโน่นนี่ก็แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แต่พอเสร็จเรียบร้อยคนนี้เขามีทุเรียนครับเฮ้ยไม่เอาแค่มะม่วงไอ้ทุเรียนกวนเฉยๆไม่พอเอาเป็นข้าวแตนทุเรียน
ใช่ค่ะ
ท่านต้องคิดวิธีให้ได้แต่เขาคิดได้และประสบความสำเร็จแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ร้านเนี่ยก็อยู่ที่ระยองเลยแต่อันนี้ขายส่งทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์ได้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ทุกอ
อ่า
มีเพจ
ย่างมันได้ท่านอย่านั่งนิ่งๆ
ครับ
ขออย่างเดียวข้อหนึ่งข้อแรกเลยที่ครัวคุณต๋อยต้อง
อร่อย
อร่อย
ถ้าไม่อร่อยอย่าทำไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าท่านค้าขายอาหารไม่อร่อยอย่าทำครับต้องอร่อยก่อนเลยอ่ะมาดูว่าเขาทำยังไง กับคนเก่งของผมข้าวแตนทุเรียนจากระดาระยอง
ค่ะ <chuckles>
นี่ครับสวนเราเองเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ สวนเราเองเนี่ยค่ะแฟนรับเองเลย
12ไร่เนี่ยแฟนรับเองเลย
อันนี้คุณพ่อคุณแม่สามีเก็บออกมาจากสวน
คุณพ่อ
อันนี้จะเป็นทุเรียนที่หล่นสุกงอม ก็คือขายไม่ได้
หรือไม่ก็ใหญ่มากๆตลาดไม่เอา
ใช่ใหญ่มากๆ ใช่ค่ะ
เราต้องเอามาทำแต่นี่ในการทำเราใช้2ทุเรียน2แบบนะ1ทุเรียนที่สูงกว่ามากๆกับ
ใช่ค่ะ ทุเรียน
70% เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี่มันเป็นอย่างนี้เริ่มต้นจาก
ข้าวเหนียวค่ะ
เคี่ยวงู
เคี่ยวงูค่ะ ล้างนึ่งค่ะ
เป็นข้าวใหม่เป็นข้าวใหม่
ข้าวใหม่ค่ะจะทำให้ข้าวเม็ดเรียงตัวสวยค่ะ
ใช่เอาไปนึ่งประมาณ
นึ่งค่ะ 30 นาทีค่ะ
นึ่งจนมันสุกเป็นข้าวเหนียวอะนะฮะนึ่งกับหวดนี่แหละท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันจะสุกเป็นข้าวเหนียวนี่สุกเสร็จเรียบร้อยอันนี้เท่าไหร่กี่กิโล
ค่ะ 1 กิโลค่ะ
1 กิโลนี่สูตรนี้คือ1กิโลให้ดูเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
พอเสร็จเรียบร้อยเราก็
ทำน้ำกะทิ
น้ำตาลทรายแดงเท่าไหร่
ที่จะมามูน น้ำตาลทรายแดง 200 กรัมค่ะ
200 กรัม
ค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็น้ำกะทิ 500 กรัมค่ะ
ครับ
ค่ะ เคี่ยวค่ะ
น้ำกะทินี่คือหัวกะทิ
ใช่ค่ะ หัวกะทิค่ะกวนเคี่ยวค่ะคนให้กัน
ครับเคี่ยว ให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
คนให้มันเข้ากัน
แล้วก็เอามาเทมูนลงในข้าวเหนียวที่เรา
เสร็จแล้วมูนข้าวเหนียว
ใช่ค่ะ
นี่คือสูตรมูนข้าวเหนียวที่จะทำข้าวแตนของเขานะฮะ
ใช่ค่ะ
มันอาจจะไม่เหมือนข้าวเหนียวที่ท่านทำขายแต่นี่คือสูตรที่เขาใช้
ใช่ ค่ะ
หลังจากนั้นเอาข้าวเหนียวทั้งหมดใส่
กดพิมพ์ค่ะ
แม่พิมพ์ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่ามันหนามากเลยเห็นไหมแต่เดี๋ยวมันจะบางฮะใจเย็นๆถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้อง
เสร็จแล้วเอาไปตากแดด
ค่ะ ประมาณ 2 แดดค่ะ
กี่แดด 2แดดครับท่านผู้ชม เอาไปตากอยู่อย่างเงี้ย2แดด
เพราะว่ามันจะไล่ความชื้นได้ด้วย
ใช่เอาไปตากจน2แดดเสร็จเรียบร้อยมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นข้าวแห้งค่ะ
มันจะแห้งลงมาแล้วมันบางลงแล้วเห็นไหมแล้วเอาไป
ใช่ค่ะ ทอดค่ะ
ทอดครับท่านผู้ชม
เวลาทอดต้องใช้ไฟแรงค่ะ
ทอดใช้ไฟแรง
เพราะว่าข้าวจะได้ฟูกรอบขึ้นมาค่ะ
ได้ฟูกรอบนี่เหลืองสวยอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับข้าวที่ทอดไปแล้วคราวนี้ทุเรียนครับ
ทุเรียนใช่ค่ะ อันนี้คือทุเรียนสุก
ทุเรียน อันนี้คือทุเรียนที่จะมาทำหน้า
สุก ใช่ค่ะเป็น
นี่ทุเรียนสุก
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ครับ
เราแกะเนื้อเอามาใส่กระทะกวนค่ะ
ครับ ความที่เขาเป็นสวนเนี่ยเขาเอามา
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่กระทะกวนไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ค่ะ ไม่ผสมเลย
ใส่แต่เนื้อทุเรียนล้วนๆเพราะความที่เรารวยจัดไง
ใส่ล้วนๆค่ะ ใช่
กวนมันอยู่อย่างนั้นท่านผู้ชมเนื้อ
ทุเรียนเยอะจริงๆค่ะ
ทุเรียนมันเยอะไง
เวลามันเยอะมันเยอะมากๆ
มันเยอะมากๆ
แล้วมัน เรามาแปร
3-4 ชั่วโมงออกมาเป็นทุเรียนกวน
กวน ใช่ค่ะ พักไว้
คราวนี้ทุเรียนดิบครับ
ทอดค่ะ
ทุเรียนดิบที่ว่านี่คือประมาณ 70% ยังไม่สุกนะฮะ
ใช่ค่ะ
70 60% 70% นะ
70 ค่ะ 75 ขึ้น 70-75 ขึ้นใช่ค่ะ
70 70 75 เอามาทอดท่านผู้ชมหั่นเป็นแผ่นอย่างนี้แล้วทอดเป็นทุเรียนกรอบ
ใช่ค่ะ ค่ะ คลุกเกลือ เคล้าเกลือเล็กน้อย
เอา เดี๋ยวก่อนเอามาทอดให้เสร็จซะก่อน
ทอดแล้วก็พักไว้ ใช
หาย่ให้มันหายร้อนก่อน
อา
แล้วคลุกเกลือเขา
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาบิ
ใช่ค่ะ
ให้มันเล็กลงหน่อย
ใช่ค่ะ
นี่แต่ตอนนี้เขาเกลือไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วคราวนี้
ในเรื่องของหน้าค่ะ ใช้น้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าว
ใช่ค่ะ เอามาเคี่ยวค่ะ
ครับน้ำตาลมะพร้าวมาเคี่ยวท่านผู้ชมเคี่ยวอย่างนี้เลย
ค่ะ
เคี่ยวไปจนได้เรื่องเลย
เคี่ยวจนมันเป็นเหมือนคาราเมลใช่ค่ะ
ใช่พอมาเริ่มเป็นคาราเมลเริ่มนะ
ค่ะ
ทุเรียนกวนเมื่อกี้
ทุเรียนกวน ใช่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่เข้าไปเลย
เออ
ใส่สัดส่วนยังไงสัดส่วนใส่
ใส่ไปเลยค่ะ อ่า
ทุเรียนกวนเท่าไหร่
น้ำตาล 4 โล ทุเรียนกวน 2 โล
4 ต่อ 2แล้วเอาให้มันเข้ากันตีให้มันเข้ากัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอมันเข้ากันเสร็จท่านผู้ชมมันจะแห้งอย่างนี้
เนี่ยชะแห้ง ใช่ค่ะ
เราจะได้หน้าครับได้หน้าข้าวแตน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันจะมีกลิ่นทุเรียนกวนขึ้นมาด้วย
ซึ่งไม่เหมือนใครครับ
มันจะเป็น texture
ปกติข้าวแตนมันราดแต่น้ำตาลไง
ใช่ค่ะ
แต่นี่มันเป็นน้ำตาลที่มีทุเรียนกวนไง
ใช่
เสร็จแล้วเอาทุเรียนกรอบใส่ลงไปข้างบนอีก
ใช่ เป็นท็อปปิงข้างบน
เหลือรับประทานและนี่คือข้าวแตนทุเรียนครับ
ข้าวแต๋น
วิธีคิดนะท่านผู้ชมมันสำคัญมากฮะมันเริ่มจากข้าวเหนียวเคี่ยวงูใหม่ที่บอกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วท่านลองดูสิครับว่าท่านจะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า
มันพอเรากินแล้วมันจะได้ texture ของเนื้อทุเรียนกวนขึ้นมาแล้วมันจะไม่เหนียว
ผมบอกหมดแล้ว ใช่
ไม่เหนียวเหมือนน้ำตาลคาราเมลทีเดียว
ไม่เหนียว
ใช่ค่ะ
มันพูดตรงๆนะ
มันจะ
พูดตรงๆเลยคุณรู้ไหมที่เวลาผมเห็นผมนึกถึงอะไรภาษาบานได้มันเหมือนแยม
ค่ะ
เออ
ใช่ปาดแยม
มันเหมือนแยมนะท่านผู้ชมถ้ามันไม่ข้นมากนี่ผมจับได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมนี่ถ้ามันไม่ได้ข้นขนาดนี้นะ แต่ความจริงนี่มันก็เหมือนแยมถั่วไง แยมถั่วก็ข้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แบบนี้เลยครับ
แยมถั่ว เนี่ยท่านผู้ชมนี่มันคือแยมชัดๆเลยนะแต่มันเป็นแยมที่ไปอยู่บนข้าวแตนไงไทยๆไงแต่ถ้าไปทานขนมปังผมยังไม่รู้นะยังไม่เคยทานนะยังไม่รู้จะเป็นไงแต่มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ พอมันเป็นอย่างนี้จริงๆก็คือสิ่งที่เขาทำอ๋อครับรสชาติ
โอ้มันไม่รู้จะเล่าไงมันอร่อยมากอะผมไม่รู้จะเล่าไงแต่มันพอดีมากเลยตัวข้าวแตนมีความหนาพอดีอะครับแล้วมันสนับสนุนกับเขาเรียกแยมอะเอาใช้คำว่าแยมนะที่เป็นทุเรียนอันนี้มันพอดีเลยแล้วก็ทุเรียนกรอบที่เขา
มันนวล
เก่งมาก
บดข้างบนนะครับ
มันจะมีเค็มนิดๆแล้วมันไปตัดกับน้ำตาลเคี่ยว
โอ้โห ผมไม่รู้จะเล่ายังไงแต่ อร่อยมากอะ อือหือ
คุณอ๋อครับ มันสุดยอดไหมสำหรับคุณ
สุดยอดมาก
โกครับ
คือหนูบอกว่า
อย่าเพิ่งพูดอะไรได้ไหมผมถามก่อนได้ไหมเคี้ยวคำแรกเฉยๆไหมก็ตอนเคี้ยวครั้งแรกเฉยๆป่ะพอเคี้ยวไปจนเสร็จ
ใช่ ยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยคุณผู้ชมคือบอกเลยว่า
เป็นไหม
เป็น
คนไทยต้อง
เป็นครับขนลุกเลย
มีบ้านแบบนี้คุณผู้ชมคนไทยต้อง
โอ้อาเจ๋ง
ไม่ขาด
บ้านที่แม่ไล่ลูกออกจากบ้านนะครับ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต่อยอดค่ะต่อยอด
เอาต่อยอดนะ
ต่อยอดค่ะ
คือคนไทยต้องมีคนที่พัฒนาสิ่งที่ตัวเองมีอยู่คุณผู้ชมแล้วทำให้มันเกิดเป็นของอร่อยขึ้นมาหนูบอกเลยนะ
ว่ะยิ่งกินครั้งแรกเฉยๆเคี้ยวไปเลย
อันนี้คุณเอาไปให้ใครก็แล้วแต่ ไม่อายใครคุณผู้ชมอันนี้บอกเลยว่าไม่อายใคร
ทานกับชาร้อนๆนะหนู
ร้านระดาจังหวัดระยอง
ครับ
กับเมนูข้าวแตนทุเรียนนะครับ สำหรับปีนี้นะของหวานที่หนูชิมมาแล้วมันเป็นการ fusion food อันนี้ the best สำหรับหนูสำหรับปีนี้นะยังไม่มีอะไรทบทับลง หนูรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โหสุดครับ
ท่านผู้ชมดูแล้วเหมือนไหมมีความรู้สึกเหมือนพวกผมมาเชียร์กันเองหรือมารู้สึกอะไรอย่างนี้ป่ะรู้สึกอย่างนั้นป่ะผมเชื่อว่าหลายท่านรู้สึกเฮ้ยจะบ้าบอคอแตกพูดไปเรื่อยท่านทานนะก่อนอย่างที่ผมพูดเคี้ยวคำแรกไม่รู้สึกอะไรแต่เคี้ยวไปเรื่อยๆนะไอ้คำนั้นหมายถึงคำที่เคี้ยวไปเนี่ยตอนแรก แล้วพอเคี้ยวไป 3-4 คำมันก็จะค่อยๆละลายแล้วซึมเข้าไปในปากท่านผู้ชมมันแตกต่างสุดๆมันเหลือเชื่อจริงฮะมันเหลือเชื่อจริง
มันพอดีเลย มันดีมากเลยอ่ะ
มันความมันดีมาก
มันดีมากอ่ะ
มันดีมากจริงๆ เป็นความเก่งกาจจริงๆ
ต้องยกความดีความชอบให้คุณแม่ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณอาม
ที่ไล่ลูกออกจากบ้านเนี่ยนะ
ไม่ได้ครับไปแต่งงานเขาไปแต่งงานเขาไม่เอาอย่างนั้น
เหรอเธอเก่งมาก เธอเก่งมาก หมูฝอยบางลำพูของฉันเธอเก่งมากร้านเธอชื่ออะไรนะปุณ
ปูนิกาค่ะ
อะไรนะ
ปูนิกาค่ะ
คุณนิกา
ไม่ต้องเธอไม่ต้องไปยุ่งใหม่ฉันไม่ต้องไปตีเสียงมันออก
ปูนิกาบางลำพูค่ะขายข้าว
ปุณิกาบางลำพูเดี๋ยวนี้ยังขายอยู่ไหม
ขายสิคะ
ขายดีไหม
อ๋อดีค่ะตั้งแต่ออกรายการมา57 58 59 3 ปีซ้อนเลยจุ๋ยกล้วยหนมถ้วยใบเตยแล้วก็ข้าวแช่ไอหมูฝอยค่ะ
หมูฝอย
ขายดีมากเลยค่ะ
เนี่ยเธอรู้ไหม DNA เธอมาที่ลูก แล้วเธอรู้ไหมเธอโชคดีได้เธอรู้โชคดีได้เมียแบบนี้นะ
<laughs> ส่งต่อค่ะ
หมอนี่หมายถึงลูกเขย
เนี่ยโชคดี
ได้ลูกเขย
ใช่ไหมครับ
ได้ลูกเขยก็เนี่ยผมจะพูดกับลูกเขยเขาอยู่ว่าเขาโชคดีได้เมียแบบนี้เอ๊ะไอ้ดียังไง
ก็กำลังงง
วันนี้ขอขอบคุณคุณลภัลดาขอขอบคุณร้าน รดาระยองขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอด
ฮะ หัวอร่อย
เอาชมครับไปสั่งของเขาเลย
โอ้
ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่ผมพูด
รับประกันรับประกันเอาเนี่ย
รับประกัน
เจอที่หนูเจอหนูที่ไหนบอกโก้ขอตั้งคืนมึงพูดโกหก
พูดได้เลย
พี่ผมถามอีกนิดนึง
พูดได้เลย
เรามีกินได้ทั้งปีไหม
มีได้ทั้งปีค่ะ
ได้ทั้งปีแล้วทุเรียนต่อไปนี่จะไม่ส่งใครแล้วจะไม่ขายใครแล้วนะครับเพราะอะไรต้องถามนี่ไม่โอ้โหนี่
แล้วทำไมไม่ขายอะครับน้อง
สอนมาตั้งแต่เมื่อเช้า
โอ้ย 5 4 3 2ทำไมนะครับอา
จะไม่ขายใครอีกแล้วครับทุเรียนครับ
ไม่ขายใครทำไมครับ
เขาไม่มีใครซื้อครับ
อ๋อ ผมขอโทษครับ
เล่นจนเจ๊งอ่ะ
ขอโทษดิขอโทษสิ
เล่นจนเจ๊งเนี่ยเล่นจนเจ๊งนะท่านผู้ชม
ขอโทษเนี่ยขอโทษ
ขอโทษเลยนะคะขอโทษเลย
ไม่เกี่ยว ลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ